สวัสดีค่ะ เอฟ ดี นงคานชัยสุขผู้จัดการโมบายสาขาอีสานเหนือนะคะโมบายพอรีนาเน็ตเวิร์กเนาะวันนี้ก็มีโอกาสเนาะค่ะได้มาติดตามเนาะค่ะดูคุณแม่เนาะเพิ่นที่มีปัญหาสุขภาพที่จะทานโสมเกาหลีตังกุยพาดเพิ่นอยู่บ้านไหนเฮามาตามเบิ่งกันเลยเนาะค่ะสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณแม่ชื่อว่าแม่หยังเนาะค่ะ
คุณมาดวงคำ
บุญมาดงคามอยู่บ้านหยังค่ะแม่นี่
ที่สามารถ
ศรีสามารถแม่ได้ทานโสมเกาหลีตังกุยพาดแม่มีปัญหาสุขภาพหยังคะ
จ้ะ การมีแห้งขึ้น มีแห้งขึ้นอยากกินข้าวอยากกินน้ำ
อืม ไม่ตอนตอนแรกอะคุณแม่ป่วยเป็นโรคอะไรคะ
อันหมอว่าเป็นโรคเก๊า มันได้กินอันนี้แล้ว มันมีแห้งขึ้นเลยอยากไปตรวจเลือดเบิ่งนำหมอคลินิก
ค่ะ
หมอคลินิกประวิตรเลยว่าที่แม่เรามานี่โรคเก๊าบ่มีเลยค่ะประสาทเพิ่นเลยตรวจเลือดให้ก็นี่ละใบอัน ใบที่ตรวจเลือดนะจ้าจ้า
ขออนุญาตขอดูนะคะ เพิ่นบอกว่าผลเลือดดีขึ้นบ่แม่
จ้าอันอันนี้ที่เพิ่นขีดให้แม่เบิ่งอันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดีว่าซั่นแม่ก็อ่านบ่ได้แล้วเนาะจักสิเนาะ
แล้ว แล้วแล้วที่ว่าเป็นโรคเกาต์ยังมีอยู่ไหมแม่
บ่บ่มี
อันอันนี้อันนี้เขียนว่าปกติดีทั้งหมดนะคะนี่คือใบรับรองจากคุณหมอเนาะค่ะ
คุณหมอประเวศหมอไงโรงพยาบาลล่ะ
คุณหมอ
แต่ว่าแม่ไปคลินิกเพิ่น
อ๋อไปที่คลินิกเพิ่นก็ตรวจเนาะค่ะ
จ้า จ้า
ว่าคุณแม่ผลเลือดดีขึ้นนะคะจากที่ว่าเป็นโรคเกาต์เดินไม่ได้ตอนนี้ย่างได้แล้วค่ะแม่
ได้
ค่ะคุณแม่ลุกลุกเดินโชว์แป๊บนึงนะคะ เนาะ
<laughs> เดินไม่มีบ่ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะเดินเดิน
ว่าก็สิย่างงามเดี๋ยวเนาะ สวยไหมคะ
โอ้ยเดินสวยเลย
จากที่เดินไม่ได้นะคะเนาะ
จ้า
นี่แหละค่ะ
มากจ้ะ
สุดยอดเลยค่ะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กเนาะ ดีใจไหมคะแม่ดีใจนะคะเพราะว่าคุณแม่ก็รักษาตรงนี้มานานแม่นบ่แม่
ห่วย ดีใจค่ะ ห่วย โดนแล้วเด้ลูกหลาโดนแล้ว
จ้ะ
ดีใจแล้วเนาะ
จ้ะ
ย่างได้ซ้ำนี่ภูมิใจเลย
ภูมิใจมากนะคะสุดยอดนะคะน้องผู้ใดที่มีปัญหาโรค
จ้ะ เอาใจอยากบ่อยากแม่บ่ไปอันเบิ่งว่าเขาเกี่ยวเขาให้
อืม
แม่บ่อยากหลาย
บ่อยากแน่นแน่นคิดว่าเจ้าของเอ่อ
แม่น อันลูกว่าอั่นแม่เขาเฮาไปเจ้าไปกูบ่ไปโกดแม่หรอกกูบ่แซ่บเป็นดอก
ค่ะ
บ่ไปไกลเลยหลานเกี่ยวมาให้
เออ ค่ะเนาะโอเคเนาะ
จ้ะ
ก็น้องคำก็ขอขอบคุณนะคะบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กที่ผลิตภัณฑ์เอ่อผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนาะค่ะโสมเกาหลีตังกุยพัดให้อยู่คู่กับคนไทยเนาะให้คุณแม่ที่เพิ่นป่วยเป็นโรคเกาต์แล้วตอนนี้คืออาการดีขึ้นแล้วค่ะเนาะผู้ใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเกาต์เนาะค่ะเนาะสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะที่อ่า และลิงก์หลายๆลิงก์นะคะติดต่อมาได้ที่ทีมงานของเราได้ทุกทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านอ่าดับเบิลดากอนวันดีดับเบิลอ่าท่านดากอนละอองหรือว่าท่านเอ็ดดียุทธนาสาขาสองบ้านดุงนะคะมาถาถามหาเลยนะคะท่านเอ็ดดียุทธนาชาตบุตรอยู่ใสนะคะเนาะสาขาบ้านดุงสาขาสองค่ะเนาะสำหรับวันนี้น้องคานก็ขอขอบคุณค่ะ